บ้านเราไม่มีศาลพระภูมิ แล้วเจ้าที่เจ้าทางจะไปอยู่ที่ไหน ก่อนอื่นต้องเข้าใจก่อนว่า เจ้าที่เจ้าทางไม่จำเป็นต้องมีศาลถึงจะสถิตอยู่ได้ พระท่านเป็นจิตวิญญาณของสถานที่ อยู่กับดินกับพื้นที่มานาน ก่อนเราจะมาอาศัยเสียอีก เจ้าที่เจ้าทางไม่ต้องการแค่การตั้งศาล แต่ต้องการความเคารพ ความตั้งใจดี และการไม่ลบหลู่ ไม่ว่าจะเป็นจะมีศาลหรือไม่มีศาล ถ้าเรานอบน้อม ท่านก็เมตตา ในบ้านที่ไม่มีศาล ท่านอาจสถิตอยู่ในมุมสงบ มุมใดมุมหนึ่งของบ้าน บางบ้านก็เลือกจุดธูปหน้าบ้าน พูดคุยกับท่านบ้างเดือนละครั้ง การไหว้เจ้าที่ไม่จำเป็นต้องหรูหรา แค่มีน้ำเปล่า ผลไม้ ธูป5 ดอก พูดจากใจว่า ขอให้ท่านคุ้มครองลูกหลานในบ้าน แค่นี้ท่านก็รับรู้แล้ว อย่าลืมว่าที่ท่านอยู่ไม่ใช่บนแท่นศาล แต่คือในใจเรา แค่เรารู้จักเคารพสถานที่ เคารพสิ่งที่มองไม่เห็น ท่านก็พร้อมจะปกป้องเราเสมอ ไม่มีศาลไม่ใช่ไม่มีศรัทธา